เอานี่ออกมา อันนี้ราคาเท่าไหร่ หมื่นสอง หกร้อย เฮ้ยเดี๋ยวนะ หรือว่าเราไปเล่นโมซินป่าดิ เล่นโมซินป่าแล้วกัน โมซินมันเก็บเสียงเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยสำหรับโมซินนี่สองหมื่นห้าเลยเหรอ เป็น นายพรานระดับหรู มา ไหนๆเราก็มีเงินแล้ว จะเป็นนายพรานทั้งทีก็เป็นนายพรานแบบระดับแบบ มีเงินหน่อย ลูกซองผมไว้ใจไซก้าสุดๆ เมื่อลูกซองผมไม่ค่อยได้ใช้ไซก้าเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่าไซก้ามันต้องใช้แบบแม็ก สิบนัดไม่ก็ยี่สิบนัดป่ะ ถ้าเป็นแม็กห้านัดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ่อ เกิดโซนขวาอีกแล้ว ทำไมผมมีลางสังหรณ์ว่าเราจะเจอคนแล้วโดนยิงตายเลยตรงนี้ เฮ้ย รถอันนี้มันเปิดได้เดี๋ยวผมเพิ่งรู้ ล็อก The fuck man ไม่มีเสียง เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป เฮ้ย เสียงมันใกล้มากเลย นั่นไง เฮ้บอย เฮ้ย ทำไมมันไม่มีศพอ่ะ มันไม่ตายเหรอ ไปไหนแล้วอ่ะ พี่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมเล็งหัวนะ กิ้งตายเหรอ อ๋อ นี่ไง อู้หู นัดเดียวรู้เรื่อง รู้เรื่องครับผม ไม่ต้องพูดเยอะครับผม ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน ไหนดูซิ เรามีอะไรบ้างเนี่ยฮะ โอ้โหยโอ้โห thermal อุ้ย เอ้ยรอดไปได้ก็รวยแล้วเนี่ย ไม่ต้องเก็บของแล้ว กระสุนอะไรเอ่ย โอ้โห sniper เม็ดละเจ็ดร้อยกว่า <laughs> อุตส่าห์ใส่หมวกห้ามา โดนยิงแตกอยู่ดี ผมบอกแล้ว เราเป็น high class แล้ว
แดดเอสเอแฟตบอย
One shot one kill ว่ะเพื่อน One shot one kill โห ผมแม่ง on fire ชิบหายเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่อย่างที่คุยกันเพื่อน อ้าย ผมมามาตายแบบนี้ไม่ได้ มันอยู่ไหนแล้ววะไอ้ตัวที่ยิงผมตะกี้
หรือว่ามันเป็นสูตรกันแน่ที่เรียกว่าป่ากินคนมันกินเฉพาะคนรวยสินะ ฮ่าฮ่า
<laughs> แต่ตอนนี้ผมรวยแล้วไง ผมมาโดนมันกินแล้วเดแถวเนี้ยถิ่นผม ไม่แน่จริงอ่ะ อยู่ไม่ได้หรอกนะ แต่ประเด็นคือมันไม่มีหูฟังอะเด ผมว่าไอ้ไอ้คนที่ผมยิงตายแม่งน่าจะแบบหงุดหงิดมากอ่ะ กูยังไม่ทันทำอะไรเลยทำไมกูตายได้ยังไงวะ มึงแฮกหรือเปล่าวะเพื่อน มันมีอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น เปลี่ยนกระสุนก่อน โอ้ย Reaper ไอ อาร์ นี่มันรีจริงๆเลยนะ frame rate เยอะแบบนี้แหละ ส่องง่ายๆ นี่ ดอกเดียวร่วงหมดทุกคนครับผม ผมไม่มีความลำเอียง เสมอภาคทุกคน ทุกคนได้รับกระสุนหนึ่งเม็ด เท่าๆกันหมด ผมว่านะ ถ้าสมมุติว่าผมต้องตายแล้วก็ อย่างน้อยๆ โมซินของผม มันจะต้องอยู่ต่อไป โมซินกระบอกนี้คือ ของล้ำค่า ทิ้งไปสิวะ อ่า วางไว้ตรงนี้ ไม่มีใครเจอแน่นอน เพราะว่าเรามีปืนแล้วยังไงล่ะ ยังไงยังไงเราก็ไม่ต้องการโมซินกระบอกนั่นแหละ <coughs> คนที่ผมฆ่าคืออะไร ชื่ออะไรเอ่ย ฮแวงเก้า <laughs> ขอบคุณคุณฮแวงมากครับผม ที่ได้มามอบ ปืนดีๆให้กับผม ไหนดูดิ ผมยิงไปกี่ศพไปเนี่ยตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม แถวนี้มีใครไหม เอ๊ะ ไอตัวนั้นใครอะ แวบแวบ นัดเดียวล่วง ไม่ให้เกินกว่านั้น มีไหม มีไหมไหม มีไหมไหม ผมว่ายิงเยอะขนาดนี้มันต้องได้การ์ดแลบสักใบอะ ไหนดูซิ เอาอาหารมาเผื่อหิว หนึ่งหมื่นรูเบิล โอเค เผื่อไปออกรถได้ เอ มีตรงไหนอีก หมวกทำไมเป็นแบบนี้ เป็นหมวกห้าครับ อันนี้หมวกห้า เนี่ย มันจะเห็นแค่ตรงนี้
ถ้าลงวูดให้บอกลูกหลานว่าอย่าแต่งเต็ม อย่าลงหลุมโมสินกระบอกเดียวพอหอมจริงๆ
ล่วง ตะกี้เหมือนเห็นแวบๆ รีบหาของครับ อืม ตรงนี้อีกหนึ่งคน แถวเนี้ยสุสาน คนอื่นเห็นอาจจะบอกว่าเป็นสนามหญ้า แต่จริงๆแล้วมันคือสุสานครับผม อืม ทิ้งอันนี้ เก็บอันนี้ หนึ่งหนึ่งแปดเค นี่มีราคาป่าวะ เดี๋ยวนะ มีหรือเปล่าไม่รู้ ไปเช็คดูเดี๋ยวก็รู้เอง แถวนี้มีใครที่ผมยิงตายไหม ยิงเยอะจัดจนไม่รู้ว่ามันตายตรงไหนบ้างแล้วเนี่ย พี่บ่งเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นโดต้าสองแล้วหรอ ใช่ครับ แทบไม่ได้เล่นเลยฮะ Syringe ผมจำได้ว่า Syringe มีราคาอยู่ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว น่าจะเป็นแค่แม็ก แต่ข้อเสียของหมวกนี้คือมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่ แล้วผมใส่เกราะอันนี้คือ turret แม่งลบเยอะมากเลยเนี่ย ลบ turret สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมุน หมุนกล้องช้ามาก ผมจำได้ว่าผมยิงแตกแถวๆนี้ตัวหนึ่ง เนี่ยมันไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรเลย แต่เหมือนว่าก็ไม่ต้องสนใจเสียงมากหรอกมั้ง ยังไงยังไงก็มี thermal อยู่แล้ว การ์ดแลบ การ์ดแลบหนึ่งใบ ขอการ์ดแลบหนึ่งใบ การ์ดแลบหนึ่งใบ please อ่า หมื่นห้า ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรวะ เอากระสุนมา โอเค เรามีปืนกลหนึ่งอัตรา กระสุน พี เอส ไม่แย่นะ ผมเช็คกระสุนดูก่อนครับ ยิงกันด้านขวา ระหว่างนี้เติมกระสุนด้วย อ๋อ เวลาเช็คกระสุนมันเติมกระสุนไม่ได้อะ อ๋อ มันยิง ยิงกันตรงนั้นเหรอ วิ่งตามเสียงหัวใจไปครับ หัวใจมันเรียกร้อง หมวกคาวบอยมีราคาอยู่นะ ใช่ แต่ว่ามันราคาต่อช่องมันไม่คุ้มอ่ะ มันใช้สี่ช่องใช่ไหม แต่ว่า เหมือนมันจะขายได้แค่สองหมื่นกว่าฮะ เฮ้ย น้ำหนักผมเกินแล้ว เอาไงดีอ่ะ อันนี้น้ำหนักเก้ากิโล ผมว่าจริงๆ ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งอันเนี้ย ทิ้งทิ้งไป ก็ยังเกินอยู่ดี <coughs> เกราะมันหนักอะ แต่ว่าเรายัง ไอ้นี่ได้อยู่ ไม่มีเลเซอร์ นึกว่าจะติดเลเซอร์มาด้วย โอ๊ตเฟรก นี้มีอะไรดูสิ กินไปเลยแล้วกัน ประเด็นคือไม่มีน้ำอะเด อันนี้มันคือแม็กของ Glock ปะใช่ มันเป็น single fire ผมเห็นชื่อมันเป็น Glock ผมนึกว่ามันเป็น auto ได้ แต่คือเราต้องคอยใช้ thermal เรื่อยๆ เพราะว่า เราไม่ได้ใส่หูฟัง แล้วพอใส่หมวกอันนี้ก็คือแบบแทบไม่ได้ยินเสียงเลยเลย เพราะฉะนั้น เรื่องเสียงนี่ตัดออกไปได้เลย เราต้องใช้ thermal อย่างเดียว ก็ดีอย่างเสียอย่างอะนะ ไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าได้การป้องกัน หัวมา ซึ่งก็อย่างที่เห็นครับ กระสุน sniper <laughs> หมวกห้าก็ไม่กันหรอก <laughs> เอาจริงๆ ถ้าเปิดมันจะได้ยินดังขึ้นปะ มันก็ไม่ได้ได้ยินดังขึ้นนะ ก็ติดเลเซอร์สิพี่ ไม่ผมไม่มีเลเซอร์ดิ อันนี้มันไฟฉาย คือถ้ามันมีเลเซอร์มันเปิดปิดได้ในบางสถานการณ์นะ ตอนนี้ผมไม่ได้สนใจจะฆ่าใครละ ผมคิดว่าออกได้ตอนนี้ก็ชิลแล้วอะ เหมือนได้ยินเสียงคนยิงกันไกลๆ ผมผมขอเช็ค stat ปืนนี้นิดนึง โอ้ recoil เยอะมาก หมายถึงยังไงฮะ thermal มันมีเลเซอร์เหรอ ก็ที่ติดปืนพกในกระเป๋าอะครับ มันเป็นทั้งเลเซอร์และไฟฉาย อันเนี้ยเหรอ Tactical Flashlight หรือว่าอันนี้ Tactical Flashlight เอ็กซ์ สี่ร้อย เป็นทั้งเลเซอร์กับไฟฉายเลยเหรอ แต่มันใส่ไม่ได้ดิ เอ้ยอันนี้ใส่ได้ไหนลองดูดิ ไหนอะ ผมไม่เห็นมันมีเลเซอร์เลยอะ อันนี้มันไม่ใช่ เอ็กซ์ สี่ร้อยเลย อันนี้มัน เอ็กซ์ ซี หนึ่ง มันอยู่ไหนวะ อืม ดีนะเนี่ย มี thermal ตะกี้ผมไม่เห็นนั่นน่ะ มันยืนอยู่หลังต้นไม้ มันติดไม่ได้ฮะ Nearly full ช่างมันไม่มีเลเซอร์ไม่เป็นไร คือมันเอาไว้ใช้เวลายิงระยะประชิดได้อะแต่ว่า เรามี red dot อยู่ ตะกี้เหมือนมีคนปาระเบิดด้านขวา ต้องระวังนิดนึง เราต้องเช็คข้างหลังก่อน เหลือเวลาอีกเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเอ็ดนาที โห เรามาเล่นป่าฝั่งนี้เดี๋ยว What the fuck ตกใจหมด แขนหายสองข้างเลย ดีใส่เกราะดี ผมพาตัดแขนก่อน ผมรู้สึกว่ามาแขนแขนมันสำคัญมาก หาที่ผ่าตัดก่อน ในนี้ครับ อ่า เรามีที่ผ่าตัดนี้อยู่ ระหว่างนี้ก็ ยัดกระสุนไปฮะ แล้วที่ติดปืนพกในชุดเหรอพี่ ไม่ ไอที่ติดปืนพกผมเอามาติดไอ้นี่แล้วไงฮะ เอามาติดปืนแล้ว มันเป็นแค่ไฟฉาย แต่ผมไม่ค่อยชอบไอ้ thermal อันนี้เท่าไหร่ เพราะว่าไอ้กากบาทมันเป็นไอ้ไอ้ไอ้ตรงที่มันตัดตรงกลางอะ เครื่องหมายบวกตรงกลางอะที่เอาไว้เล็งเป้าอะมันเป็นสีขาวใช่ปะ แล้วเวลาเรามองเห็นคนอะมันก็เห็นเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นแบบตะเกียตอนแบบอยู่ระยะประชิดอะ มันจะไม่เห็นนะว่าเป้าเราอยู่ตรงไหนอะ นึกภาพออกใช่ปะ เนี่ยเวลาผมคลิกขวาไปเนี่ยไอ้เครื่องหมายบวกตรงกลางอ่ะมันเป็นสีขาว แล้วตัวคนที่เห็นน่ะมันก็เป็นสีขาว ถ้าอยู่ไกลๆอ่ะมันเอาไปวางไว้ตรงหัว มันก็ยังเห็นไงว่าจุดตัดมันอยู่ตรงไหน เพราะหัวมันเล็กนิดเดียว แต่พออยู่ใกล้ๆแบบมันไม่เห็นเลย มันเหมือนต้องต้องกดเข้ามาโหมดเนี้ย ซึ่งแบบตะกี้ผมก็แพนิคระดับหนึ่งนะ ผมก็ ไม่ได้กดเข้ามา Control T เปลี่ยน Tactical Laser ครับ ถ้าผมกดแล้วเนี่ย เนี่ยกด Control T เนี่ย แต่อันนี้มันเป็นแค่ไฟฉายไงฮะ เนี่ยมันคือ Tactical Flashlight ไม่แล้วผมงง อันนี้มันก็ Tactical Flashlight เหมือนกัน อันนี้ไง <laughs> มานั่งดู Flashlight อ่า
อะ ป่ากินคนมันมีอยู่จริงป่ามันกินคน
โอ้โหแล้วโดน scav ยิงด้วยนะ ตะเกีย โดน scav ยิงด้วย ไม่เป็นไร เราลงไปด้วย Mosin หนึ่งกระบอก แล้ว Mosin ที่เราลงไปมันก็ไม่มีใครหาเจอแน่นอน ผมไม่ซีเรียสครับ อะไรที่มันไม่ใช่ของเรา มันก็ไม่ใช่ของเรานะ สักวันหนึ่งมันก็ต้องจากเราไป อย่าไปคิดมาก